วันนี้จะพาลูกค้ามาชม รีวิววิดีโอการทำงานของรถไถ yanmar EF 352TEx ค่ะ คือแกปั๊มดีอ่ะคันนี้ เป็น yanmar 35 แรงม้าค่ะเครื่องยนต์3สูบ yanmar คันนี้ไม่มีเล่มนะคะ ลูกค้ามีใบซื้อขายจากทางร้านให้ค่ะ คันนี้แม่ค้าเปิดราคาที่ 179,000 บาทเท่านั้นค่ะ 179,000 บาทค่ะ พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ค่ะตัวนี้ก็จะเหลือเปลี่ยนบูชใบดันดินค่ะ อันนี้เสียงบูชใบดันดินนะคะ มันยังไม่แน่นค่ะเดี๋ยวแม่ค้าทำให้ใหม่ค่ะ นอกนั้นแม่ค้าเก็บงานให้เรียบร้อยค่ะคันนี้เหลือเปลี่ยนบูชสลักใบมีดดันดินค่ะ ทำให้มันแน่นก็ส่งลูกค้าได้เลย ลูกค้าท่านใดชอบสีเดิมๆได้ค่ะ หรือว่าอยากให้ทางร้านเก็บงานสีให้ฟรีก็ได้ค่ะ ทางร้านพร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ลูกค้าฟรีทุกคันค่ะที่ร้าน คันนี้เปิดราคาขายที่ 179,000 บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อรถไถวันนี้แถมชุดประแจฟรีค่ะ1ชุดไปเลยค่ะ กับเสื้อไว้ขับรถไถหล่อๆค่ะลูกค้า คันนี้เป็นรุ่น yanmar EF 352TEX ค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี55ค่ะคันนี้ แต่ว่าไม่มีเล่มนะคะ ทางร้านมีใบซื้อขายให้ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจ yanmar คันนี้ค่ะ โทรสอบถามไหมคะได้ที่เบอร์ 098-260-1158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ลูกค้าเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะร้านเราขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ